สวัสดีค่ะ สະບາຍດີ ยามเช้าๆ กอดใจให้หล้าแน่พี่น้อง สวัสดีค่ะ
ແຊບ
ໂດຍ ຄືຍ້າຍໄປຢູ່ໃສກໍແມ່?
ພຸ້ນ ບ້ານສອນໄຊພຸ້ນ.
ບ້ານສອນໄຊ.
ຢູ່ໃກ້ໆ
ໃກ້ໆນີ້ບໍ່? ເຮືອນບໍ່ ຫຼືວ່າ
ແມ່ນ ເຮືອນ ເຮືອນ.
ຮະ? ເອົາກໍໄດ້ແມ່. ຕື່ນຍັງ ຕື່ນຍັງພີ່ນ້ອງ?
ບໍ່ ກາເຟບໍ່ໄດ້.
ສົດຮ້ອນ ກິນນ້ຳແດງ ເພາະວ່າມີປາທ່ອງໂກພ້ອມ.
ອັນຮ້ານອັນເບິດໃນສະຫວັນນະ ເຫຼືອຮ້ານດຽວນີ້ ເພາະວ່າ
ພຸ້ນ
ບໍ່ ຄັນປິ່ນແບບນີ້ ປິ່ນໃນຮ້ານເຮົາກໍໄດ້ ຄິດວ່າຢາກຈ່າຍນະ ແຕ່ເຂົາວ່າບໍ່ໄດ້ແຫຼະ. ຄິດວ່າເມວເຂົາເຈົ້າຊິມີ ເຂົາກໍບໍ່ມີເມວ ເຂົາມີເມວ จะส่งเมล
บ่อันนั้นแม่เอาไว้อยากสำรองซื่อๆแต่ว่าอยู่ในโฟนแม่มี
เขาจะใช้เป็นฟีเจอร์เนี่ย อันนี้ เขาประเภทใบเงินเนี่ย
อืม อร่อยมาก
อัน แม่โอนมาหาที่ในโฟนแม่ก็
อืม
แม่
คำลากินให้อร่อยนะขอบคุณค่ะ หนูอร่อยอยู่แล้ว
มันเลย ก็ได้เงินมาใส่หมด
คำลากินเป็นตาแสบแถมมาด้วยค่ะพอสีเมืองนะคะ
ซื้อเทียนเด้อ
แดนลำดวน FC เป็ดน้อยขอบคุณค่ะพ่อ
เอาแล้วสิ่งเนี่ย พวกอันไทยทรงเผ่า
มื้อนี้เป็ดสิพากันขึ้นยนต์
จะบอกว่า
ครั้งที่3นะคะ ของการนั่งยนต์
แม่ไป
เฮาก็มากินข้าวเปียก อยู่สนามบิน เป็ดน้อยสิพาไปนั่งยนต์
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขอเชิญท่านผู้โดยสารของสายการบินลาวเที่ยวบิน QV 224 ที่จะเดินทางไปยังเวียงจันทน์ กรุณาเข้าแจ้งหนังสือเดินทางของท่านนำเจ้าหน้าที่ตำรวจกวดคนออกเมืองด้วย ขอขอบใจ
Your attention please. Would passengers of Lao Airlines on flight QV224 departing to Vientiane please proceed to the immigration counter. Thank you.
ไปเที่ยว
มีแต่
สวัสดีครับพี่จ๋า
โรงแรมหรือว่า
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขอเชิญท่านผู้โดยสารของสายการบินลาวเที่ยวบิน QV 224 ที่จะเดินทางไปยังเวียงจันทน์ กรุณาเข้าแจ้งหนังสือเดินทางของท่านนำเจ้าหน้าที่
9โมงไปพี่น้อง
กวดคนออกเมืองด้วย ขอขอบใจ
Your attention please.
Your attention please.
Would passengers of Lao Airlines
Of Lao Airlines on flight
224 departing to Vientiane please proceed to the immigration counter.
โอ้ ว่าบ่เป็น
Thank you.
อย่าลืมมอบอำนาจให้ทนายไทยหน่อยเด้อโดยมื้อนี้แหล้วพี่น้อง
เขาให้27กิโล
นัดพ้อกันอยู่สนามบิน ทนายเพราะว่าเพิ่นก็บินมาแต่ไทยคือกันพี่น้อง
ถามว่า
แค่แม่นเหมือนคุณครูเลย โอ๊ยตายแล้ว
เอาคือนี่อันยังนี่ไปประกอบหรือเปล่าไปเรียงมา
เรียงเลยไม่ได้
ไม่ขนาดนั้น
เรื่องประกอบมีกูมีอยู่ว่า
<laughs> โอ้ย มีตั้งแต่อยู่เวียงจันทน์ก็ <laughs> ย่อมือสาธุ
กินข้าวเช้าแล้วไปพ่อๆ แม่ๆ
การนำแล้วมันสบาย
อันนี้หล้ากำลังห้อง
ไปอันนี้นครพนม
ก็ยาก เพราะว่ายังบ่สิไปเฮ็ดวีซ่าอีก เบิ่ง
ไทยลาวเป็ดน้อย ขอบคุณครับ
ปัญหาออกแล้ว
สบายดีแม่กาฬสินธุ์นะคะ โมสี <coughs> FC สาวกาฬสินธุ์
ไปรถนี่เอาให้ได้สองเทื่อ ไปนั้นก็ต้องไปวีซ่าอีก
สวัสดีจ้าลูกสาวแสนสวย ขอบคุณค่ะ สวัสดี PM 2512
ตีตาให้รถแล้ว บ่ได้เฮ็ดฟอร์ม บ่ได้เฮ็ดหยัง ได้เที่ยวฟอร์ม ได้อยู่สวรรค์ เฮ็ดแล้ว มันเอาฟอร์มให้เรียบร้อย
โอ้ย บ่เฮ็ด บ่เฮ็ด ธรรมดาบ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ด
มื้อนั้นเฮาเอาอันย่าเซเข้ามาแต่ฝรั่ง ใส่สิได้เฮ็ด
ธรรมดาก็แบบนั้นแหละ เขาตีตราให้ เขาบ่ได้ไปเฮ็ด
เพราะว่าเขาวีซ่ามาเลย
แม่ได้ก็เลย ไปมาทางหนึ่งก็ดีแล้ว อันนั้นมันนั่นเฮาข้ามไปไทยเลย เสียเที่ยวหนึ่งในรถ อันนี้อันนี้ก็เสีย ไป ขอเขา โอ้ย แต่กี้ข้ามมาอยู่ลาว แม่บ่ได้เสียแต่อายุ 55 มา 72 บ่ได้เสีย
เอา เขาสิว่า
อันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หลานนำแหน่เด้อ พ่อๆ แม่ๆ
ยาตาก็บ่จ้ำ อันนั้นก็บ่มี เฮ็ดให้มันสามหน้า มันมีเพิ่งหนึ่งเพิ่งหนึ่ง มันก็จ้ำก็ได้ มันบ่กรอบ จังมันบัดนี้แม่ไปกงสุลอเมริกา อันนั้นแม่โทรหากงสุลอเมริกามื้อนั้น เป็นบ่ได้เสีย เพราะว่าหยัง
อ้าว พี่น้องลืมไปว่าบ่มีเงิน นั่งกินข้าวเฉย ลืมไปว่าบ่มีเงิน
เสีย
จ่ายค่า บัดนี้เอาเงินจะมาจ่ายค่ากับข้าว ลืมไหม ลืมว่าบ่มีเงินจักโต
แป้งบ่ มีสีดัดแป้งบ่ มีหยัง ຊິເອົາ 4,000 ພຸ້ນ ແລ້ວມີເงิນ 2,000 ໜຶ່ງ.
ກິນເຂົ້າເສີຍ. ລືມຊວນ.
ເຈົ້າຊິໃຫ້
ດ່ານໃດດ່ານນີ້
ເປັນຕາແຊບຄ່ະ ມາຄ່ະ.
ເຈົ້າໂທຫາ
ຊັດເຈນແລ້ວເນາະ. ຕາຍຄັກບາດນີ້ ລືມໄດ້ຈັ່ງໃດ. ຄາປູຊິໂນປັ່ນເຊົ້າ.
ນັບແຕ່ນີ້ຕໍ່ໄປບໍ່ ນັບຕັ້ງແຕ່ແມ່
ກິນຫຍັງກິນນຳແດ່? ເຂົ້າປຽກ ປາທ່ອງໂກ.
40 ດອນເອົາຄ່າເລີຍ ເສຍອີກ 2,000.
ໂອ້ຍ.
ຖ້ຽວບິນ QV224 ທີ່ຈະເດີນທາງໄປຍັງວຽງຈັນ ກະລຸນາເຂົ້າແຈ້ງໜັງສືເດີນທາງນຳເຈົ້າໜ້າທີ່ຕຳຫຼວດກວດຄົນອອກເມືອງດ້ວຍ ເພາະເຮືອບິນຂອງພວກເຮົາກຽມພ້ອມທີ່ຈະອອກເດີນທາງແລ້ວ. ຂໍຂອບໃຈ.
Your attention please. Would passengers
ຂໍໂທດ ໂຕ ຍົນມາແລ້ວ ຍົນມາແລ້ວ ໄປບໍ່? ກິນເຂົ້າແລ້ວສູງຍາວອາດລາດ ປາດເທປາລະເປັນຕາອ່ອນຊອນ. ເອີຍ ພີ່ນ້ອງ ຫາຍໃຈບໍ່ຖ້ວມທ້ອງແລ້ວບັດນີ້ ມັນແໜ້ນແລ້ວ ມັນຕື່ນເຕັ້ນ. ຊົ່ວໂມງໜຶ່ງກໍຮອດ ແຕ່ວ່າຜ່ານທາງໄທ ບິນຂ້າມປະເທດ ຜ່ານເທດ ບິນ.
ຫາຍໃຈບໍ່ອອກແລ້ວ. ຂ້ອຍຕື່ນເຕັ້ນຮອບທີສາມໃນການນັ່ງຍົນ. <laughs> ໂອ້ຍ ຕາຍພີ່ນ້ອງ ຢ່າວ່ານັ້ນອັນນີ້ແລ້ວ. ໂອ້ຍ ຕາຍ 200 ກວ່າທ່ານຂຶ້ນເຄື່ອງໄປພ້ອມກັນວ່າຊັ້ນ. ໄປ ຂຶ້ນໄປຮອດເທິງມັນກໍບໍ່ຄ່ອຍມີສັນຍານ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ໄປນຳແດ່ ຢາກຂີ່ຍົນມາ. ເອົາໝາກຝຣັ່ງມາ ອີ່ຫຍັງເກາະ. ໂອ້ຍ ຕາຍ ຢາດົມຂ້ອຍຢູ່ໃສບາດນີ້? ໄປພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ຂ້ອຍເອົາຢາດົມໄປໄວ້ໃສ? ໂອ້ຍ ຕາຍຄັກບາດນີ້ ເວລາເອີຍ ຢາດົມກໍບໍ່ມີ.